Sugar, spice, and everything nice. These were the ingredients chosen to create the perfect little girl. But Professor Utonium accidentally added an extra ingredient to the concoction, Chemical X. Thus, the Powerpuff Girls were born! Using their ultra superpowers, Blossom, Bubbles, and Buttercup have dedicated their lives to fighting crime and the forces of evil!
Hi guys, welcome back.
We are
Powerpuff Girl.
I'm Bubble.
I'm Buttercup.
I'm Blossom. พวกเราจะพาทุกคนไปเรียนรู้ and enjoy an English ว่าแต่วันนี้พวกเรามีอะไรสนุกๆมานำเสนอเพื่อนๆกันบ้างเนี่ย
No, ฉันไม่มีเรื่องอะไรเลยอะเธอ Because I'm so sad.
What's going on? What's going on?
I'm broken heart. ฉันอกหัก
Oh my god!
Don't cry, Mary. Let's come to listen to music.
อ๋อ
Yeah, this song Rolling in the Deep by Adele รู้ไหมเพลงนี้ขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งของ Billboard Chart ยู เอส เอ ด้วยนะ
ว้าว
ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นนะคะ เพลงนี้ยังเป็นซาวด์แทร็กของหนังเรื่อง I Am Number Four อีกด้วย เป็นไงล่ะ ไม่ธรรมดาใช่ไหม
สุดๆน่ะ Really? What the meaning song?
This song is about bad love เป็นการพูดถึงผู้หญิงหนึ่งคนที่มีความเคียดแค้นแฟนเก่าเขา เพราะว่าแฟนเก่าของเธออะทำให้เธอเสียใจมากนั่นเอง
Oh my god นี่มันตัวจริงของฉันเลย
โอ้ บ้าบอ
I wanna listen right now.
โอเค งั้นเราไปฟังเพลงนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ ไป เล
Go go go.
ย
We could have had it all. In the deep, you had my heart and you played it to the beat.
How about this?
เป็นไงชอบใช่ไหม
อืมก็เพราะดีนะ but I can't get some meaning of these songs.
Oh.
โอเค by the way เอางี้ดีกว่า เราจะพาเธอและเพื่อนๆทุกคนนะ ไปรู้จักกับความหมายของเพลงนี้กันให้มากขึ้นดีกว่าเนาะ
อืมดีดี And do you know, in this song there are the interesting idiom. Come on, the first idiom is I can see you crystal clear.
There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and it's bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal.
Clear. Go ahead and sell me out, and I'll lay your ship bare.
เป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆ เมื่อกี้ที่ฟังไปอ่ะ คงจะได้ยินสำนวนที่ว่า I can see you crystal clear ใช่ไหม
อืม ใช่แล้ว ซึ่ง I can see you crystal clear นะ ก็หมายความว่าแบบ ฉันเนี่ยได้เห็นธาตุแท้ของเธออย่างทะลุปรุโปร่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คำว่า crystal clear นะคะ คือเขานำมาใช้เพราะว่า crystal เนี่ยมันเป็นอะไรแบบใสๆอะมองผ่านทะลุได้อะนึกออกปะเออใช่
อืมเห็นได้เลยใช่ไหม
อ๋อ
อืม
โอ้จะแกจีเดียฉันได้ยินท่อนหนึ่งอ่ะเธอที่มันร้องว่าอะไรนะ Go ahead, sell me out and I will ship back.
Sell me out and I will your ship bare.
What's that mean?
แปลว่าอะไร
เออ
อืม
Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out, and I'll lay your ship bare.
Okay, now I will explain the idiom to you one by one. The first, go ahead. ในเพลงนี้นะ หมายถึงการอนุญาต หรือไม่ก็ท้าทายใครบางคนให้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอะเธอ
อืม Next sell out sell out ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าขายออกไปหรืออะไรอย่างนี้นะ
อ๋อ
มันจะหมายความว่าหักหลังหรือว่าทรยศ
อ่า อื
จาก
ม
ท้ายประโยคที่ร้องว่า I will lay your ship bare ใช่ไหมมันจะหมายความว่าฉันน่ะจะเปิดโปงทรการทรยศของเธออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อ๋
อ๋อ
อืมประมาณนั้นแหละ
อ
I see งั้นเพลงนี้ก็น่าจะแปลว่าเอาเลยสิทรยศฉันเลยประมาณว่าเดี๋ยวฉันจะเปิดโปงแกเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แล
ใช่แล้วบับเบิ้
้ว
ล And come to the highlight of this song is rolling in the deep. So the meaning is การตกอยู่ในภวังค์ของความเจ็บปวด
อื
And do you know the word deep in this song that mean ความเจ็บปวดรวดร้าวที่มาจากก้นบึ้งแห่งความมืดมิดนะเธอ
ม
โอ้
อืมก้นบึ้งเลยอ่ะ
ย เรามาถึงประโยคสุดท้ายของเพลงนี้กันแล้วนะ ที่ร้องว่า you play to the beat ซึ่งในที่นี้หมายความว่าเธอหลอกลวงฉัน
อืม
คำว่า play ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเล่นนะ หมายความว่าหลอกลวง
หลอกลวง
ใช่
แต่ลองเออเลยไม่ค่อยเข้าใจเลยอ่ะ
งงงอยู่ไหม
ไม่เข้าใจหรอ
อืม
งั้นเราไปฟังเพลงนี้กันอีกรอบดีไหมในท่อนนี้
ดีดี
งั้นเราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
Could have had it all. In the deep, if you had my heart, but you played it, you played it, you played it, you played it to the beat.
อ่า I see it's good meaning and share my feeling this time.
อ๋อ
ฉันต้องไปแล้วนะขอตัวก่อนนะ
ไปไหน
ฉันต้องไปแก้แค้ นนะเธอ
เฮ้ย เดี๋ยว Hey guys, see you next time. Bye. เฮ้ยอย่าเพิ่งมาด้วย
There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, and it's bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out, and I'll lay your ship bare. See, I'll leave with every piece of you.